สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ2คู่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้ามากดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะคะก็เป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกับกันโชเซเรียอาอิตาลีค่ะคู่แรกนะคะก็เป็นคู่ระหว่างโวกบวกพบกับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้นะเตะกันในเวลา 1:30 ตามเวลาของบ้านเราส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่าง AC มิลานพบกับทางด้านโบโลญญาคู่นี้เตะกันในเวลา 1:45 ตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างโวบวกค่ะอยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์ที่อยู่ในอันดับที่ 15 ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามโวล์คสวาเกนอารีนานะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะที่เคยเจอกันมานะคะ 5 นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่สามารถเก็บชัยชนะนะคะไปถึง 3 นัดเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดด้วยกันนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 11 เดือนที่ 1 ปี 2025 ก็เป็นทางด้านโวล์คบวกค่ะที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปที่1-0ส่วนผลงานของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านฟอร์มช่วงหลังทำผลงานได้ไม่ดีเพราะว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดแพ้รวดทั้ง 3 นัดกันด้วยส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างฮอฟเฟนไฮม์ค่ะผลงานโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะก็ ถือว่ายังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นการชนะไป 1 เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ถึง 3 แต่นัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันทางด้านมึนเช่นกันบัตรมาถึง 4-4 แล้วก็เกมนี้ทั้งนั้นทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์พวกเขามาในระบบ 3-4-2-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างโวบวกมาในระบบ 4-3-3 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้เขาก็เปิดมาให้เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างโวบวกที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบ5ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่นั่นตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างโวบวกเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.38 ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้ว เรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 2.00 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างขยับขึ้นไปถึง 38 ตังค์นะที่เรทราคา 2.38 แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ ส่วนทางด้านนะคะ ทีมเยือนค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 2.69 ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสุวรรณในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำต้องอยู่ที่ราคา 3.19 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลลงมาที่เรทราคา 2.69 แบบนี้ โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.44 ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสุวรรณในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 3.47 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลลงมาที่เรทราคา 3.44 แบบนี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนมันก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะขยับไหลลงมาแบบนี้ยังไงคู่นี้อาจจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลที่มีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ ถ้าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลจริงๆยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์เลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้ค่ะอิงดาวอยู่ว่าฝากให้สำหรับสมาชิกซีก็เป็นคู่ระหว่างเอซีมิลานพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมนี้นะคะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะคะจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญานะคะที่อยู่ในอันดับที่ 7 เจ้าบ้านอยู่ในอันดับที่ 9 ค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามซานซิโร่นะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา 5 นัด เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดด้วยกันนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 28 เดือนที่ 2 ปี 2025 ก็เป็นทางด้านโบโลญญาที่เป็นฝ่ายเอาชัยชนะไปได้ที่2-1 ค่ะส่วนฟอร์มนะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีเพราะว่าเกมในบ้านชนะแค่เกมเดียวเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดพ่ายท่าแพ้กับทางด้านอาตาลันตามาถึง1-0 แล้วก็ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาค่ะผลงานโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้านถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะทรงๆนะเพราะว่าเป็นการชนะไป 3 เสมอ 1 แต่ก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านอูดิเนเซ่มาที่0-0แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานมาในระบบ 3-4-3 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเอซีมิลานที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบ5ของทั้ง2เรทราคานี้ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่นั่นตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานที่เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.36 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.24 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.36 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างโบโลญญาค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 2.89 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 2.94 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะที่จะขยับไหลลงมาที่เรทราคา 2.89 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนั้นตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.19 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 3.16 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.19 แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอ ในเกมนี้บอกได้เลยมีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนบอลเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยถ้าเรทราคาน้ำมันไหลเปลี่ยนไปมากกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ก็สามารถสวนกับอิงดาวได้เลยค่ะแต่สำหรับอิงดาวแล้วนะคะ คู่นี้ถ้าจะให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำนะคะที่เปิดมาที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาจ่ายน้ำค่อนข้างที่จะล้นแบบนี้ยังไงคู่นี้ออกเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันอย่างแน่นอนมีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ถ้ามันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันจริงๆอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาเลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่านะว่า2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวค่ะมาฝากให้ทางช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ <coughs> 2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวค่ะมาฝากให้ทางช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 ค่ะคู่แรกนะอิงดาวขอเลือกเชียร์เป็นด้านทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์ค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนำที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกคู่ที่2อิงดาวขอเลือกเชียร์เป็นด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปรวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวนะจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวค่ะมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอฝากสมาชิก FC นะคะไว้อีกนิดหนึ่งกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะ ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวค่ะมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซึ่งเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่าง สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลย เลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเราเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีว่าเรทราคาน้ำมันจะขยับไหลเปลี่ยนไปไหมถ้าเรทราคาน้ำมันไม่ได้ขยับไหลเปลี่ยนไปยังไง ก็สามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนนะคะ คู่ที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ